เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นสัปดาห์แรกของปีเราก็เปิดให้ท่านผู้ชมผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านเนี่ย แสดงความคิดเห็นมาต้องขอบพระคุณนะทุกท่านที่ส่งเข้ามา ก็แสดงว่ามาเยอะเหมือนกันนะก็แสดง
ค่ะ
อืม
ว่าคน ท่านผู้ฟังนี่ก็สนใจเรื่องราวของเมียนมาเยอะพอสมควรนะครับ
ครับ
มีอยู่ท่านหนึ่งที่ส่งเข้ามาเนี่ยนะคุณหยกฟ้าจากสกลนครถามมา3คำถามนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยตอบทีละคำถามเพราะแต่ละคำถามนี่ถามเยอะเหลือเกินนะครับก็คือคำถามแรกก็วัฒนธรรมการอ่านการแต่งกายการฉลองการรื่นเริงในเทศกาลต่างๆเป็นอย่างไรโอ้นี่คำถามเดียวนี่ถามไป5คำถามนะ
ครับ
อืมค่ะ
<laughs> แล้วก็มีคำถามนึงความเป็นอยู่ระหว่างประชาชนระหว่างชนชั้นนี่เป็นอย่างไรบ้างอันนี้เอาไว้เดี๋ยวค่อยคุยนะครับแล้วก็ อีกคำถามหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะตอบเป็นคำถามแรกก็คือคำถามว่าการตื่นตัวนะการมีส่วนร่วมทางการเมืองของคนเมียนมาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับต้องเรียนว่า คำถามนี้หมิ่นเหม่แต่ก็จะตอบนะครับแต่ว่าก็จะพยายามที่จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับทางเรื่องการเมืองนะครับเพราะว่า เรายังไงผมก็ยังมีบ้านอยู่ที่นั่นอยู่กลับไม่ได้แล้วจะยุ่งนะ
อ่ะ ครับ
ก็เอาเป็นว่าเขากระตือรือร้นนะครับความกระตือรือร้นของเขานี่อยากได้อิสรภาพอยากได้เสรีภาพอยากได้ประชาธิปไตยอันนี้เป็นเรื่องที่เรา ต้องบอกว่า เยอะมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มของปัญญาชนต่างๆนะจึงได้มีการประท้วงแล้วก็มีการออกมาต่อต้านรัฐบาลในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งมันไม่ใช่แค่ยุคนี้เท่านั้นนะเราจะเห็นตั้งแต่ยุคก่อนๆนั้นก็เป็นอย่างนั้นเช่นกันอย่างเช่น ช่วงของ888นะครับอันนั้น8888นี่ก็คือ
ครับ
เดือน8นะเดือนสิงหาคมวันที่8นะ1988ตอนนั้นก็ออกมาประท้วงจากกลุ่มปัญญาชนหรือว่ากลุ่มของนักศึกษาที่ต้องการเห็นประชาธิปไตยนะครับแล้วก็ถูกปราบปรามไปแล้วก็
ค่ะ
มาตั้งค่ายอพยพต่างๆในชายแดนเราเยอะแยะนะครับแล้วก็สุดท้ายมาก็ลี้ภัยกันออกไปประเทศที่3กันก็เยอะนะครับ
ครับ
แล้วก็ต่อมาก็ หลังจากที่ต้องบอกว่าหลังจากที่ได้รับอิสรภาพจากการถูกควบคุมของหรือว่าโคโลไนของอังกฤษไปเนี่ยนะครับก็มีความกระตือรือร้นที่อยากจะเห็นอิสรภาพอย่างแท้จริงนะฮะก็มีบางช่วงสั้นๆนะครับบางช่วงก็ได้ยาวนิดนึงไอ้ที่ยาวนิดนึงก็ประมาณ 4-5 ปีนะครับ9 ปีก็คือครั้งล่าสุดนะฮะแต่ก็อันนั้นก็ ประมาณนั้นแต่ว่าทุกคนนี้ก็ลิ้มรสความเป็นอิสรภาพหรือว่าประชาธิปไตยของเขาแล้วเขาก็มีความติดอกติดใจนะครับไม่อยากที่จะกลับไปสู่การปกครองระบอบของการควบคุมโดยกำลังหรือว่าโดยการใช้ปืนมาเป็นตัวกำหนดอันนั้นก็ลำบากนิดนึงนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ก็ ต้องบอกว่าหลังคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดเช่นนั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเกิดจาก สถาบันกษัตริย์ที่ถูกล้มล้างไปนะแล้วก็ถูกจับตัวไปอยู่ที่รัตนบุรีที่
ครับ
ประเทศอินเดียนะแล้วก็ไปสวรรคตที่นั่นนั่นคือครั้งสุดท้ายของกษัตริย์องค์สุดท้ายของเขาซึ่งเรื่องนี้เนี่ย
อืม
ต้องยอมรับว่าคนเมียนมาเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ แล้วก็อยากรู้อยากเห็นนะครับเพราะว่า มันเป็นปกติธรรมชาติของมนุษย์ที่ยิ่งปกปิดยิ่งอยากรู้นะฮะ
อืมใช่ครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ พอยิ่งไม่ได้รับก็ยิ่งอยากจะได้รับยิ่งไม่ได้
อือฮึ
ทานมาก่อนนี่ก็อยากจะลิ้มลองมันเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นานๆได้ทานทีเนี่ยก็จะรู้สึกว่าอร่อยอะไรอร่อยเหลือเกินแล้วก็มันมีอะไรที่แปลกใหม่เข้ามาเนี่ยมันก็จะทำให้ชีวิตเนี่ยมีความหวังมากยิ่งขึ้นดังนั้นประชาธิปไตยก็เช่นเดียวกันนะฮะฉันใดก็ฉันนั้นเพราะฉะนั้น
อือฮึ
การเรียกร้องหรือว่าการต้องการอิสรภาพหรือประชาธิปไตยหรือการมีส่วนร่วมทางการเมืองเนี่ยจึงได้มีการตื่นตัวมากจะเห็นได้จากครั้งที่ผ่านมาเนี่ย พอเปิดให้มีการสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ในยุค ของ NLD ยุคแรกเนี่ยมีมาก พรรคการเมืองมากถึง96พรรคนะครับที่ยื่นมา ขอสมัคร ลงแข่งขันทางการเมืองนะครับจะเห็นว่ามันไม่ใช่เพียงกลุ่มชนเล็กๆแล้วนะครับมันกลายเป็นว่าขยายกว้างสู่ทุกชนชั้นเข้าไปแล้วนะครับนั่นคือ ความมีส่วนร่วมของ อยากมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนนะครับทีนี้มาที่คำถามอันที่หนึ่งว่าวัฒนธรรมการอ่านของ ประชาชนชาวเมียนมานี่เป็นอย่างไรต้องบอกว่านี่ก็เกี่ยวเนื่องมาถึงของคำถามที่3ที่ต่อไปนะครับก็คือ วัฒนธรรมการอ่านของคนเมียนมาเนี่ยเขาอยากรู้อยากเห็นมากนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าแผงหนังสือนะครับที่หน้าแถวตลาดโบโชก็ดีหรือว่าตรงถนนอนรธาก็ดีเนี่ยตรงนั้นเนี่ยจะมีหนังสือเยอะมากแล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางแถบของอินเดียนทาวน์เนี่ยเราไปเนี่ยจะมีร้านขายหนังสือร้านขายอุปกรณ์การเขียนเยอะมากๆนะครับแล้วก็ มันจะอยู่ใกล้ๆกับ ถนนมหาบรรลุราชหรือว่าทางส่วนของ ทางปลายก็เป็น ทางไชน่าทาวน์ด้านต้นก็จะเป็นของ ทางตลาดอินเดียนะครับตรงแถบนั้นเนี่ย เราจะเห็นว่า หนังสือหนังหาของเขาเนี่ยยังเป็น hard copy อยู่นะครับยังเป็นเรื่องของการเป็นสมุดหนังสือนะฮะที่ไม่ใช่เป็นออนไลน์นะฮะแล้วก็ตอนหลังๆมาเนี่ยออนไลน์ ก็มีเยอะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยคน ก็ไม่ได้กระจายไปมากในชน คนที่มีอายุนะครับก็จะอยู่ในกลุ่มของสังคมเด็กๆมากกว่าเพราะงั้นคนเมียนมาเนี่ยเขาจะนิยมการอ่านมากๆนะครับแล้วก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการศึกษาของเมียนมาในยุคอดีตเนี่ยในยุคตั้งแต่ต้นๆนะครับก็คือผมยังเด็กๆเนี่ยอาจารย์ผมก็มาจากเมียนมาทั้งนั้นแหละครับนะครับเมียนมาถือว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศ
ครับ อืม ครับ ใช่ของอาเซียนฮะ
ในอาเซียนอยู่แล้ว
อือหือ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การอ่านหนังสือของเขาก็ยังเป็นสีสันที่น่าสนใจทีเดียวในปัจจุบันนี้เนี่ยแม้จะถูกควบคุมด้วยรัฐบาลนะมีการเซ็นเซอร์ที่ค่อนข้างจะเยอะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยหนังสือพิมพ์นะครับที่ตีพิมพ์ออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่าสีสันของหนังสือพิมพ์เนี่ยมันหลากสีมากนะครับแล้วก็ดูเต็มแผงนะตอนเช้าเช้าเช้าตีสี่ตีห้าเนี่ยผมเนี่ยชอบไปถนนสาย52 53เนี่ยเขาก็จะมีการเรียงหนังสือพิมพ์ที่คอยส่งตอนเช้านะครับอันนั้นก็เยอะมากนะครับ
ครับ
ซึ่งหนังสือพิมพ์ในประเทศไทยก็ร่อยหรอลงไปแล้วนะครับแต่ในขณะที่เมียนมาก็ยังคงอยู่นะครับนี่คือสีสันแล้วก็วัฒนธรรมของ การ ตื่นตัวแล้วก็การใช้ชีวิตเรื่องการอ่านนะครับส่วนเรื่องการแต่งกายก็เช่นเดียวกันนะครับเมียนมายัง คงไว้ซึ่งประเพณีปฏิบัติก็คือใส่ ผู้ชายก็ยังใส่สโลงแล้วก็
ครับ
ใส่รองเท้าแตะหรือว่ารองเท้าหูคีบนะครับซึ่ง สโลงก็ภาษาเมียนมาก็บอกว่าลงจี
อือฮึ
นะครับผู้ชายก็จะนิยมใส่กันนะครับแล้วก็ผู้หญิงก็เช่นเดียวกันนะครับ
อือหือ
ในช่วงยุคหลังๆนี่เองนะฮะในยุคประชาธิปไตยเข้ามาเนี่ยตั้งแต่ปี 2000 เป็นต้นมาเนี่ย เริ่มเห็นประชาธิปไตยเนี่ยก็มีการเลือกใส่ยีนเข้าไปแล้วนะครับแล้วผู้หญิงก็เมื่อก่อนนี้นุ่งสเกิร์ตไม่ได้นะอาจารย์เจต
ครับ อืม
นุ่งสเกิร์ตเนี่ยอยู่บนถนนนี่เขามองเป็นผู้หญิงไม่ดีไปเลยนะครับนั่นคือ
อืมฮะ
วัฒนธรรมของเขาในส่วนของผู้ชายเนี่ย รองเท้าก็ยังต้องเป็นกระดี่บ่าพน้าเนี่ยหรือว่า
รองเท้ารองเท้าแตะใช่ไหมครับ
รองเท้าที่เป็นหูคีบนะครับอัน
อาฮะ
อืม
นั้นก็จะยังคงอยู่นะครับแล้วก็ทุกวันนี้นะข้าราชการก็ยังต้องใส่รองจีแล้วก็ใส่กระดี่บ่าพน้าแม้กระทั่งรัฐมนตรีหรือว่า นายกรัฐมนตรีประธานาธิบดีถ้า ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเราก็จะเห็นนะครับถ้าท่านไม่ใส่ชุดทหารท่านก็ต้องใส่ลงจีแล้วครับแล้วก็ท่านต้องใส่กระดี่บ่าพน้าอยู่นะครับอันนั้นคือ การแต่งกายของเขายังคงไว้ ซึ่งผิดกับประเทศไทยเราประเทศไทยเราถ้าขืนไปใส่ <laughs> อะไรออกมานิดหน่อยก็กลายเป็นตัวตลกไปนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องที่แตกต่างกันออกไปนะครับแล้วก็ ส่วนการเฉลิมฉลองหรือการความรื่นเริง ทางเทศกาลต่างๆนี่นะครับก็ยังคงไว้ค่อนข้างจะเยอะรัฐบาลเขาส่งเสริมมากเนื่องจากว่าการเฉลิมฉลองก็ดีหรือว่าการ รื่นเริงก็ดีเนี่ย มันทำให้คนเนี่ยลืมความทุกข์ลืมความอยากไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเห็นว่าตั้งแต่ยุคต้นๆนะฮะในช่วงยุค 1990 จนมาจนถึงปลายๆของ 2000 เนี่ยนะครับก็เราก็เห็น รัฐบาลเนี่ยส่งเสริมให้มีความ
ครับ
การเฉลิมฉลองเทศกาลต่างๆค่อนข้างจะเยอะแล้วก็เป็นวันหยุดที่เยอะนะฮะเยอะมากๆต้องบอกว่าเยอะมากๆประเทศไทยเราว่าเราหยุดเยอะแล้วที่เมียนมานี่เยอะกว่าอีกเพราะว่าของเขามันหลากหลายศาสนาอยู่ในนั้นืทุกๆ
อ ม
ครับ
ศาสนาเนี่ยเขาก็จะให้นะครับเขาก็จะให้มีเป็นวันหยุดแล้วก็เป็นวันเฉลิมฉลองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแม้กระทั่งฮินดูนะครับศาสนาอิสลามศาสนาซิกหรือว่าศาสนาพุทธศาสนาคริสต์นะทุกๆเทศกาลเนี่ยเขาก็จะปล่อยนะให้มีการเฉลิมฉลองกันอย่างเสรีทีเดียว
อือฮึ
นะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของกีฬาซึ่งรัฐบาลก็ส่งเสริมมากนะที่อยากจะให้ประชาชนเนี่ยออกมาเล่นกีฬากันเยอะๆ
ครับ
เพื่อลืมนะเพื่อที่จะไม่ต้องไปออกไปประท้วงนะครับอันนั้นคือสิ่งที่เขาทำกันนะครับนี่ก็คือวิถีชีวิตของเขานะครับข้อ 2ก็คงไม่ต้องตอบแล้วมั้งครับนะครับเพราะว่าผมคิดว่า
ครับ ครับ ฮะ
เวลาเราก็หมดแล้วนะครับก็
ครับโอเคขอบคุณมากนะครับคุณกริช
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีคร
สั
บ
สวัสดี
วัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ค่ะ
ับ